เวลาเที่ยงคืน 43 นาที ในห้องพักของร้อยตำรวจเอกหญิงรัตน์รุ่งจิต ที่ถูกจัดไว้ชั้นล่างของคฤหาสน์แห่งนี้ มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนแผ่วเบา กับนาฬิกาติดผนังที่เดินเป็นจังหวะ เธอนั่งอยู่หน้ากระจกในห้อง ใช้ไฟหัวเตียงส่องบันทึกที่จดไว้จากเทปปริศนา มันอยู่ในชา ไม่ใช่เธอ กลัว ขณะที่เธอกำลังขีดเส้นคำเหล่านั้น จู่ๆแสงไฟในห้องก็กระพริบพรึบพรับ เสียงหึ่งของหลอดไฟดังขึ้นจนเธอต้องหันไปมอง แล้วเธอก็เห็น ใครบางคนยืนอยู่หลังเธอในกระจก รัฐหันขวับ แต่ด้านหลังไม่มีใคร เธอรีบคว้าปืนสั้นที่พกไว้ แล้วเดินตรวจรอบห้องอย่างระแวดระวัง ทุกอย่างเงียบ กระจกวางอยู่บนโต๊ะยังสะท้อนห้องตามปกติ แต่ขณะเธอกำลังจะหันกลับไปนั่ง แสงไฟก็ดับวูบ ทั้งห้องตกอยู่ในความมืด 7:10 นาทีเช้าวันใหม่ แม้จะไม่ได้หลับเลยตลอดคืน รัฐยังคงแสดงความนิ่งเฉย ขณะเรียกทุกคนมารวมตัวอีกครั้งที่ห้องอาหาร ครั้งนี้เธอไม่พูดอะไร แต่วางกระจกบานเล็กๆ ลงบนโต๊ะ เมื่อคืนนี้ฉันเห็นใครบางคนในกระจก ทั้งที่ในห้องมีแค่ฉัน ทุกคนในห้องเงียบกริบ คุณรจนา มีใครในครอบครัวนี้เคยมีปัญหาเรื่องจิต หรือเคยพูดถึงเรื่องกระจกบ้างไหม หญิงสูงวัยคนนั้นชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงสั่นๆ คุณหญิงเคยบอกว่า เวลาที่เธอทำผิดอะไร เธอมักเห็นใครบางคนมองเธอจากในกระจก ชลัดพูดแทรกด้วยน้ำเสียงไม่เชื่อ แม่ก็แค่แก่แล้วเพ้อไปเองนั่นแหละ มันไม่มีจริง รัฐไม่ตอบ เธอเพียงมองแววตาของชลัด แล้วรู้ว่าคนในบ้านนี้ต่างมีบางอย่างที่ปกปิด 11:20 นาทีห้องใต้หลังคา ห้องเก่าที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้าง เธอพบว่ามีข้าวของถูกปัดฝุ่นเมื่อไม่นานมานี้ บนโต๊ะมีกรอบรูปสีซีดใบหนึ่ง ภาพถ่ายของเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 8 ขวบ ยืนคู่กับคุณหญิง รัฐพลิกกรอบดู ด้านหลังเขียนว่า พินทิพย์ลูกที่ไม่มีใครรู้จัก เธอขมวดคิ้ว แล้วหยิบบันทึกเล่มเล็กที่วางอยู่ข้างๆมาเปิดอ่าน ข้อความภายในเป็นลายมือหวัดๆที่เขียนถึงพิน เต็มไปด้วยถ้อยคำเศร้าและการกล่าวโทษตัวเอง แม่ขอโทษที่ปกป้องหนูไม่ได้ ทุกครั้งที่ฉันมองกระจก ฉันเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น 15:30 นาทีห้องรับแขก รัฐเปิดเทปรจนาเสียงฝึกอ่านอีกครั้ง แล้วใช้โปรแกรมแยกเสียงบนโน้ตบุ๊กของเธอ เสียงที่แทรกมาคือเสียงผู้หญิงพูดแผ่วๆ คล้ายครางเบาๆ ซ้ำไปมา หนูอยู่ตรงนี้ หนูไม่ไปไหน เธอรีบหยุดเทป แล้วหันไปจดข้อความด้วยลายมือสั่นๆ พินทิพย์อาจยังอยู่ในบ้านนี้หรือไม่ 17:45 นาทีบริเวณห้องน้ำเก่าในสวน วันเพ็ญพาเธอไปยังห้องน้ำเก่าที่คุณหญิงเคยห้ามใครเข้าใกล้ ท่านบอกว่ามันเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่ให้ทำความสะอาด ไม่ให้เปิดแม้กระทั่งหน้าต่าง วันเพ็ญพูดพลางตัวสั่น รัฐใช้ไฟฉายส่องไปในมุมห้อง พบว่าผนังด้านหนึ่งมีคราบบางอย่างเหมือนสีเก่าไก่ที่ถูกลบไม่หมด เมื่อส่องใกล้ๆ เธอเห็นว่ามันคือรอยเลือดจางๆ เธอหยิบกล้องมือถือขึ้นถ่ายภาพ ก่อนจะพลิกพรมเก่าที่พื้น ใต้พรมมีแผ่นไม้แปลกตา เธองัดมันขึ้นด้วยเหล็ก พบช่องว่างเล็กๆ ใต้พื้น ตุ๊กตาเด็กสวมชุดเก่าที่เหมือนกับเด็กหญิงในภาพ 20 นาฬิกาห้องของรัฐ เธอกลับมานั่งที่กระจกอีกครั้ง ตั้งใจจะพิสูจน์ความจริง ไฟในห้องหรี่ลงอย่างประหลาด ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไร กระจกเริ่มสั่นไหวเบาๆ เสียงหายใจเริ่มดังขึ้นรอบห้อง พวกเขาโกหกเธอ ไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาทำให้ฉันตาย ใครบางคนในกระจกเผยรูปร่างชัดเจนขึ้น เด็กหญิง ใบหน้าเศร้า มีรอยช้ำที่คอ รัฐนิ่งเงียบ
7:10 นาทีห้องรับประทานอาหารเช้า ร้อยตำรวจเอกหญิงรัฐรุ่งจิต นั่งอยู่หัวโต๊ะ ใบหน้าเรียบเฉย แม้ในใจเต็มไปด้วยคำถาม เธอวางรูปถ่ายของเด็กหญิงคนหนึ่งไว้กลางโต๊ะ เป็นภาพที่ถ่ายร่วมกับคุณหญิงสุภาวดี พร้อมกับบันทึกฉบับย่อที่คัดลอกจากห้องใต้หลังคา ทุกคนในบ้านมองภาพนั้นด้วยสีหน้าตกใจ บางคนหลบสายตา บางคนเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อ มีใครรู้จักเด็กคนนี้ไหม รัฐถามเสียงเรียบ ชื่อเธอคือพินทิพย์ เงียบ ไม่มีใครตอบ กระทั่งวันเพ็ญพยักหน้าช้าๆ ฉันจำได้ เธอเคยอยู่ในบ้านนี้จริงๆ ค่ะ เป็นเด็กที่คุณหญิงเก็บมาเลี้ยง แต่วันหนึ่งเด็กคนนั้นหายไป แล้วคุณหญิงว่าอย่างไร รัฐถามต่อ วันเพ็ญกลืนน้ำลาย ท่านบอกว่าพินหนีไปเอง เพราะทนความเข้มงวดของท่านไม่ไหว แต่ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ชลัดแทกขึ้น รัฐมองเขาอย่างสงสัย คุณแน่ใจหรือว่าไม่เคยเห็นภาพนี้ ทั้งที่เธออยู่ในบ้านหลังเดียวกับคุณ ชลัดหน้าตึง ผมไม่เคยเห็น ไม่รู้จัก 10:40 นาทีห้องทำงานของคุณหญิงชั้นสอง รัฐกลับมาที่ห้องนี้อีกครั้ง คราวนี้เธอสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ผนังฝั่งซ้ายที่มีชั้นหนังสือดูแปลกกว่าด้านอื่น เธอลองผลักเบาๆ มันขยับได้ หลังชั้นหนังสือคือประตูลับ ภายในคือห้องแคบๆ มืดทึบ มีกลิ่นอับ และโต๊ะเขียนหนังสือเก่า เธอพบสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง เปิดหน้ากลาง พบข้อความว่า ฉันไม่ได้อยากฆ่าเธอ แค่ต้องการให้เธอเงียบ เธอรู้มากเกินไป รู้เรื่องของเขากับฉัน รัฐขมวดคิ้ว แล้วเลื่อนไปยังหน้าหลังสุดที่เขียนด้วยลายมือหวัดชัดเจน เขาขู่ฉันว่าถ้าพินพูดทุกอย่างจะพัง เธอปิดไดอารี่แล้วเริ่มรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ และเขาที่ถูกพูดถึงอาจเป็นคนที่ยังอยู่ในบ้าน 13:15 นาทีห้องครัว รัฐพบว่าในช่องแช่เย็นมีซองยาพิษเก่าที่ถูกซ่อนอยู่ด้านในสุด เธอเอาไปให้เจ้าหน้าที่จากกรมพิสูจน์หลักฐานที่ประสานไว้แอบมาตรวจในรถตู้ลับ ผลการทดสอบเบื้องต้นคือ เป็นสารไซยาไนด์สามารถละลายในน้ำชาโดยไม่มีสีไม่มีกลิ่น เธอกลับมายืนมองถ้วยชาของคุณหญิงที่ยังคงถูกวางไว้ในห้องรับแขก 16 นาฬิการะเบียงด้านหลัง รัฐเรียกวันเพ็ญมาพูดเป็นการส่วนตัว ฉันต้องการรู้ว่าเขาที่คุณหญิงเขียนถึงในบันทึกคือใคร วันเพ็ญตัวสั่นเล็กน้อยก่อนพูดเบาๆ ดิฉันไม่แน่ใจ แต่เคยเห็นคุณหญิงทะเลาะกับคุณธนัทในห้องทำงานเมื่อคืนวันหนึ่งก่อนพินจะหายตัวไป ทะเลาะเรื่องอะไร ดิฉันได้ยินแค่บางคำ เด็กนั่นรู้หมดแล้ว กับนายไม่รักฉันจริง 18:45 นาทีห้องนั่งเล่น รัฐเผชิญหน้ากับธนัทตรงๆ คุณเคยมีความสัมพันธ์กับคุณหญิงใช่ไหม เขาเงียบ รัฐยื่นไดอารี่ให้ดู และพินรู้เรื่องนี้ เธอขู่จะเปิดโปง ธนัทหน้าเคร่งก่อนจะพูดเบาๆ ใช่ แต่ผมไม่ได้ทำร้ายเธอ ผมแค่เตือนคุณหญิงว่าเด็กคนนั้นอาจทำให้ทุกอย่างพัง แล้วคุณหญิงล่ะ เธอบอกว่าจะจัดการเอง 21 นาฬิกาห้องของรัฐ กระจกหน้าห้องเริ่มเกิดฝ้าขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีไอน้ำ รัฐขยับเข้าไปดู ตัวหนังสือเริ่มปรากฏบนกระจก เขาไม่ได้ทำคนเดียว ผู้หญิงคนนั้นบอกให้ฉันดื่ม ฉันกลัว รัฐรู้ทันที พินทิพย์ไม่ตายเพราะอุบัติเหตุ เธอถูกปิดปากโดยคนที่เธอไว้ใจ